พี่น้อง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 เอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่คือทุ่งนา
ว้าโธ่ทุ่งนา
ฝั่งนี้ ถนนพี่น้องเอ๋ยถนนราดยางอย่างดีพี่น้องปา
ถนนไปนาแม่จะเคยเห็นบ่
ดปาดติโท
ป๊าดตัวถนนไปนา
เมืองไทยทางหลวงชนบท
แม่นแล้ว
ทางไปไฮทางไปหน้า
ป๊าดตัวถนนไปนาคือบ่แม่น
ว้าว
ถนนไปเมืองสวรรค์บ่เนี่ยฮะ แม่บ่เคยเห็นมาก่อนเลยลูก
นึกว่าถนนเข้าเมืองเนาะพี่น้องเนาะ
เข้าเมืองก็ยังสิบ่สดใสปานนี้ลูก
กราบสบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วกับสาวบุภาและคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสชวนแม่เข้ามาถ่ายทำคลิปนำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเมฆน่ะไปโรงเรียนพี่น้องสมภาก็ย้านเหงาเนาะก็เลยชวนแม่เข้ามาเข้าคลิปนำเนาะพี่น้องเนาะ สมภาก็เว้าสิไวๆเนาะพี่น้องเนาะ PFC ฟังทันอยู่บ่เนาะ <laughs> ถ้าว่าฟังบ่ทันก็ขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง
แม่ก็อยากเป็นหมู่บุผานะก็สิม่วน <laughs>
<laughs> แม่เพิ่นมาเข้าคลิปนำครั้งหนึ่งติดใจเลยพี่น้อง <laughs>
ก็อยากเข้าเรื่อยๆเนาะอยากเข้าเรื่อยๆแม่
จั่งใดก็ฝากแม่สาวบุภานำ PPFC เบิดทุกท่านเด้อจ้า
โดย
ซึ่ง มื้อนี้เนาะสาวบุภาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจะพาแม่ไปรับชมเบิ่งถนนทางไปนาทางฝั่งประเทศไทยเนาะแม่เคยเห็นบ่ถนนไปนาทาง
บ่เคยเห็นแต่แม่ก็อยากเห็นอยากเบิ่ง
แม่ก็อยากเห็นเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้สาวบุภาก็เลยสิพาแม่ไปดูเนาะส่วนตัวสาวบุภาเองน่ะเคยเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็ได้มาจากช่องของบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคนลาวเนาะก่อนอื่นหมดก็ต้องกราบขอบพระคุณคลิปต้นฉบับจากช่องของบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากไปให้กำลังใจพี่เพิ่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวสาวบุภาจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเจอก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสองสาวลาว Channel เด้อพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาว <laughs> สนับสนุนสองสาวลาว Channel ด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะเว้าหลายก็สิเป็นการใจห่างแล้วตอนนี้แม่ตื่นเต้นบ่สิได้ไปรับชมคลิปเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นแม่สิได้เบิ่งความจริงก็แม่เฮาอยากไปพู้นแหละ <laughs>
ตอนขั้นตอนต่อไปเอาว่าเราไปเบิ่งคลิปนำกันเลยนะพี่น้องเนาะถนนไปนาของทางฝั่งประเทศไทยว่าจะสวยงามขนาดไหนจะคักขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลย
เคยเห็นมาก่อนเลยแบบนี้
สวัสดีครั บสำบายดีครับพี่น้องครับวันนี้บาวโบยืนอยู่บนถนนหมายเลข2พี่น้องถนนมิตรภาพมุ่งหน้าไปทาง ขอนแก่นพี่น้องก็ถือว่าบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเย็นขนาดพี่น้องเอ๋ย อีกสิ่งหนึ่งที่บาวโบเหลียวไปเห็นพี่น้องมองเห็นคือภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาและกะ ทางด่วนพี่น้องโอ้
สายไฟสายหยังก็มีครบเนาะงามอีหลีเนาะ
นี่ว่าทางด่วนทางหลวงชนบทของประเทศไทยหรือว่าทางในพื้นที่ชนบทของประเทศไทยจากแยกถนนหมายเลข
บ่เคยเห็นมาก่อนเลยแบบนี้แม่บุพาบ่เคยเห็นเลย
2แห่งนี้ นี่คือทางหลวงชนบทหมายเลข1046เดี๋ยวบาโบสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศของ ทางหลวงชนบทของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ชมครับ
โอ้รถก็มีอีก
มื้อนี้บาโบวันนั้นผู้เดียวเด้ บาโบมากับไผหูบอ <laughs> มื้อนี้บาโบมาครับ บ่าวไก่พี่น้องบ่าวไก่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีบ่ไก่
FC บาโบเด้อครับ สวัสดีครับมื้อนี้เบาไก่มีโอกาสดีที่ได้มากับบาโบมื้อนี้ครับบาโบพามาเปิดหูเปิดตาอยู่ต่างจังหวัดได้มาเห็นเพิ่นจะพาไปส้มถนนต่างจังหวัดถนนชนบทของประเทศไทยครับพี่น้องครับ
พร้อมหรือว่าบ่าวไก่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวบ่าวโบสิพาไปเบิ่งเด้อ
ครับครับครับไปไปไป
ไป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  เอาละบาโบสิพาบ่าวไก่เดินทางไปเบิ่งถนน
ทางไปนาก็งามแท้เนาะลูกเนาะ
แต่อยากได้เนาะ
เป็นตาอยากได้เด้ทางไปนาเฮาจังซี่คือสิคักอันนี้มีแต่กกไม้กกไหลเนาะ
ชนบทของประเทศไทยว่ามันจะ สะอาดงามตาและ น่างึดงอขนาดใดบ่าวไก่
โอ
<laughs> จะพาบ่าวไก่ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
้
งามอีหลีเนาะนี่
โรงเรียนตรงว่านวัดม่วงพี่น้องเอ๋ย จากถนนหมายเลข 2 แห่งนี้
เกิดได้ใหญ่มาทำแม่บ่เคยเห็นเลยภูผา
บาวโบก็จะเลี้ยวไปอีกถนนหมายเลข1พี่น้องเป็นทางหลวงชนบทของประเทศไทย
บ่เคยเห็น
นี่คือถนน
ถนนไปนาสิงามแบบนี้เนาะ
มิตรภาพเด้อพี่น้องเด้อหมายเลข2 มุ่งหน้าไปทางขอนแก่น
มันก็ตื่น ตาตื่นใจอะเนาะ
มุ่งหน้าไปทางอำเภอศรีดา
โอ้ดอกไฟฟ้าก็มี
โรงเรียน
นี่พี่น้องเอ๋ยถนนหมายเลข1046โอ้โหทางหลวงชนบทของประเทศไทย ปาดบ่าวไก่อ่อนซ่อนหลาย
งามอีหลี
โอ้บโบ อันนี้ที่ถนนทางหลวงชนบทศูนย์ไปให้ไปหน้าเพิ่นนี่
มา
แม่นแหละบ่าวไก่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
โอ้ทางไปนาคือเป็นงามแท้
คือแบบอลังการงานสร้างพี่น้องเบิ่งครับ ขนาดอยู่ออกต่างจังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะยังมี
ปาดบ่าวไก่เอ๋ยบ่าวไก่เอ๋ย
ก็บ่เคยเห็นแล้วแม่ผู้พากระเฒ่าสิฮอด3 เช้ายังบ่เคยเห็นว่าทางไปนา
โอ้คืองามแท้
นี่แหละคือทางหลวงชนบทของ
ที่สวยสดงามปานนี้ลูก
อันนี้ชนบทนะนี่
ประเทศไทย แมนบ่าวไก่แมน
ปา
ป้ายก็มี
ด ปาดปาดปาด
อ่อนซ่อนบ่อ่อนซ่อนบ่
อ่อนซ่อนหลายบ่โบเอ้ย
ออนซอนนี่ งามอีหลี
บ่น่าคิดว่าสิเป็นถนนชนบททางบ้านบ่ไกลนี่คือว่าถนนทางเข้าเมืองเลยครับจังซี่นี่
แม่น
ปาดเป็นจั่งใดเคยเห็นแต่ในคลิปบาวโบ
แม่นแม่นก็เห็นแต่ในคลิปบ่โบไปถ่ายอยู่ถนนชนบทจังซี่
งามอีหลีเนาะ
บ่ไกลก็บ่เชื่อเนาะครับว่าบ่เชื่อว่าแม่นบ่บ่โบขี้ตัวบ่เนาะว่าแม่นถนนชนบทอีดีนี่มาเห็นกับหูกับตามาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับแม่นความบ่โบว่าเด้อครับบ่โบเพิ่นบ่ได้ตัวเด้อครับบ่โบเพิ่นลงพื้นที่จริงพี่น้องครับ
มาเบิ่งสุดยอด
โอ
โอ้โห
เอี่ยม้ละอ่องเลยนะพี่น้อง
อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลายบ่าวไก่เอ๋ย
งามแล้วป้ายก็มีอีกนั่น
ซ่อนหลายบ่โบเอ้ย
ป้ายหยังเนาะอันนี้เนาะ
ปาดพี่น้องเอ๋ย
ปาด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 นี่ก็คือ
ชม
แม่ผู้พาบ่ฮู้ว่าป้ายหยังเนาะแผ่นใหญ่เนาะ
ทาง สองข้างทางนี่
เป็นภาพบรรยากาศทางหลวงชนบทของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนี่คือทางหลวงชนบทของ
ผู้ผาเศร้าแล้วพาแม่ไปเด้อ
แม่ชาวไฟไปเที่ยวแล้วพี่น้อง
เมืองไทยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
คลิปนี้ก็ขออนุญาตว่าแทรก
บ้
บ้านสะแทด
คลิปต้นฉบับไปหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
านสะแทด
แม่นบ่ว่าไกล
แล้วขออภัยหลาย
แม่นสะแทดแม่นั่นน่ะบ้านสะแทดเนาะครับเนาะ
ปาด
อ่านถึงอ่านผิดจะได้ขอโทษขออภัยมายัง
งามไป
ทุกท่านด้วยครับเด้อ
เจ้าของพื้นที่เนาะครับเนาะเจ้าของพื้นที่บางทีก็บ่ได้เก่งภาษาไทยปานใดเนาะครับเนาะพ้องใส่เอา
เนาะ เห็นเส้นขาวๆอีก มันงามละเห็ดบ่นี่
มันคล้ายๆคือภาษาลาวจังซี่นะ
มันงามหรือมันเส้นบ่ลูก
ปา
ป๊า
ดสะอาดงามตาบ่าวไก่เอ๋ยทางไปไฮไปหน้าของเมืองไทยทางชนบทของประเทศไทยนี่คือทางหลวงชนบทของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเอ๋ย
ดโต สองข้างทางมีแต่ทงไห้ทงหน้าได้บ่บุ
ขอลาคลิปเด้อพี่น้อง ว่า
อืม
โอ
ปาดอ่อนซ่อนบ่อ่อนซ่อนบ่
้ ห่านมีรถไถอีกบาดนี้ โอ้ ครับพี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศของ อยู่เขตต่างจังหวัดของประเทศไทยเนาะ
อ่ะฮอดในเมืองแล้วบ่อันนี้บัดนี้คือจั่งใด
โอ
ถนน
้
ต่างจังหวัด
วิถีชีวิต
มีเงินคนแต่ว่าบ่หลาย
บ้านๆเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ป้าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสางามตาลายเดี๋ยวบาโบได้มาเห็นได้มาสัมผัสกับถนนเมืองไทยถนนบ้านนอก
สะอาดงามตา
ชนบทแห่งนี้พี่น้องเอ๋ยอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาบาโบเองผ่านไกลไปไกลมาสะดุดตากับถนนแห่งนี้อยากเห็นอยากมาพบพ้ออยากมาสัมผัสพี่น้องบ่ผิดหวังบ่ผิดหวังโอ้โห
งามบ่ดี
โอ
พี่น้อง้
พี่น้องครับ
นี่ทางเข้าบ้านแล้วตอนนี้
เบิ่ง บ้านเรือนเพิ่นก็คือกันกับ ทางบ้านบ่ไกลเนาะ บ้านเรือนเพิ่นน่ะคือกันกับบ้านบ่ไกลได้เฮ็ด ทั้งเทิงไม้
กกไม้ก็งามเนาะ
ข้างล่างปูนนี่สิครับพี่น้องครับ
มีหยังก็มีแต่แนว
คล้ายๆกันแต่ว่า
งามๆหมด
ต่างกันอย่างเดียวต่างคือถนนหนทางนะครับเด้อ ต่างกันแห้งครับพี่น้องครับ
อ่อนซ่อนหลาย
อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนแห้ง
จากถนนที่ลาดยางอย่างดีมาเชื่อมต่ออีกถนนอีกแห่งหนึ่งป๊าดพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลาย
โอ้ลักไฟก็งาม
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ๋ยทางไปไฮไปหน้า
ทางไปไร่ไปนาอยาก
โอ้
โอ้โ
ได้เด้
โห
หพี่น้อง
โอ้
อย่างดีเลยพี่น้องเอ๋ย
ตุบนาคิดนาฟันเลยเนาะ
ทางไปไร่ไปนาก็คือกันกับทางไปสวรรค์นี่แหละ
ว่าเพิ่นสิสร้างเข้ามาฮอด ลึกขนาดนี้ครับ
ทางเข้าเมืองเนาะ
ป๊
ถึงลึกปาน
ทางเข้าเมือง
าด
ใดกัน
เด้อนะ
ยังมีทางลาดยางเนาะครับเนาะทางลาดยางยางดีด้วยครับนี่
ทางก็งามบัดนี้
ทางไปไฮ่ไปนาเพิ่นดีนะครับนี่มีแต่ทงไฮ่ทงนาเพิ่นพี่น้อง
แล่นรถก็ไวเลย อา
โอ้โหนี่ครับ
ไวอีหลีเนาะแล่นรถนี่
ธรรมชาติโอ้โหบ้านๆแต่ว่า ถนน บ่แม่นบ้านๆเด้อครับถนนนี่ครับ ถนนแบบเจริญมากเลยครับถนนนี่ครับยางดีด้วยครับพี่น้องโอ้บ่าวไก่เห็นแล้วเป็นบุญตาบ่าวไก่เด้จะได้มาพบมาพ้อได้มาเห็นครั้งแรกของชีวิตบ่าวไก่
กบเขียดก็สิมีอยู่บ่เนาะ
ป๊าดโธ่ เคยเฮ็ดแต่งานแต่อยู่ในกรุงเทพแล้วบ่ได้เคยออกมาสัมผัส ภาพบรรยากาศอยู่เขตต่างจังหวัดจังซี่เนาะ มันโอ้เป็นแบบอีกแบบหนึ่ง ธรรมชาติ ความเป็นบ้านๆบวกกับความเจริญโอ้โหเป็นไปได้จังไดครับพี่น้องครับนี่แหละครับคือประเทศไทยครับมีที่นี่ที่เดียวครับโอ้พี่น้อง โอ้ยบ่ไกลคือสะอ้อนหลายทีเด้สะอ้อนอยากยกถนนตัวนี้เมื่อไว้ทางไปไฮ่ไปนาของบ้านเบาไก่เด้
อ่อนซ่อนบ่ไกล
อ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลาย
เดี๋ยวลงไปสัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งบ่ไกล
แม่นแม่นแม่นโอ้อยากลงไป
ยกมาบ้านสาวภูผานำเด้อบ่ไกล
ส้มแบบ ไป ยืนอยู่ข้างล่างได้จากบาทหนึ่งเด้คือ
นั่นดอกแค่ปลา
นั่นดอกแค่ป่าโอ้
อยากได้คือกันเด้เนาะนางเนาะ
ไปเบิ่งรูปบ่ไกล
สวยงามครับสวยงามสวยงาม
เราก็อยากได้ทางไปนาเราคือกัน
กินได้เด้ดอกแค่นี่กินได้เด้
งามบ่เลยลูกเอ้ยอยากได้เด้ แต่ทางไปนาเราแบบนี้เนาะเราคือสิมี
โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ ธรรมศาสตร์ อากาศบริสุทธิ์ผุดพองโอ้ยเห็นแล้วคือฮอดบ้านจ่อยๆเด้พี่น้องเอ้ยทงไฮ่ทงนาภาพบรรยากาศจังซี่พี่น้อง
บ่ไกลมาเบิ่งนี่บ่ไกล นี่ดอกแคป่าเรียกว่าไก่
ดอกแคป่า
เป็นวิถีธรรมชาติฤดูบาลของ
แม่ แซ่บแต่ถ้าไปลวก
กินได้ได้บ่
บ้านนอกชนบทของเมืองไทย
กินได้เลยได้เก็บไปลวก
กินได้ได้นี่
สร้างวากินดูนะ
เอาไปลวกแจ่มแจ่วกินสดก็ได้นี่
สร้างวาหวาย
ออกถึงขมหน่อยหนึ่งครับออกขมๆหน่อยหนึ่ง
หมากมันก็กินได้หมากอ่อนมัน
ครับถ้าไปลวกมันสิแซ่บกว่านี้กินกับแจ่วกับป่น
ดอกมันก็กินได้ กับป่น
โอ้โหพี่น้องเอ๋ย
กับลาบปลาเนาะ กับแจ่วปลาแดกลาวๆมันแห้งได้
นี่คือทางบ้านนอกชนบทของประเทศไทยพี่น้องป้าทางไปไฮ่ไปนาบ่น่าเชื่อว่าจะเป็นถนนลาดยางอย่างดีเมื่อกี้นี้บาบูออกมาจากถนนที่เป็นทางหลวงแผ่นดินเนาะพี่น้องเนาะ ทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยเชื่อมต่อเข้ามาบนถนนทางหลวงชนบทของประเทศไทยป้าดบ่าวไก่เอ๋ย
สวยงามไม่ได้บอกว่ายิ่งใหญ่อลังการนี่คือความเจริญควบคู่กับธรรมชาตินี่ครับพี่น้องครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือทางหลวงชนบทของประเทศไทยบาโบพาบ่าวไก่มาเห็น บ่าวไก่เคยสงสัยบ่เป็นหยังบาโบมาแล้วมาเห็นแล้วบ่าวไก่เห็นในภาพของบาโบแล้วบ่าวไก่คิดจังไดครับกับภาพเหตุการณ์จริง
ภาพเหตุการณ์จริงกับในคลิปต่างกันเด้อพี่น้องเอ้ยต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าเฮาได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์และ เบิ่งในคลิปเฮาได้แม่นบ่ แล้วเฮามาสัมผัสจริงๆก็ชื่นชมบรรยากาศด้วยตาเองและสัมผัสด้วยตัวเองเฮาได้ลงมาย่างเบิ่ง ธรรมชาติ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแฮงหูมีแฮงตามีแฮงใจครับไหลออกมาถือว่าหลุดออกมาอีกโลกหนึ่งของประเทศไทยแม่นพี่น้องครับอยู่ในประเทศไทยหรือในกรุงเทพเหมือนจะเป็นโลกอนาคตกลับมาพี่อีกครับพี่น้องเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเป็นโลกบ้านๆแต่ก็ควบคู่กับถนนหนทางอันแสนจะได้คุณภาพแม่นบ่พี่น้องครับ
เจริญ ไปเดี๋ยวพาบ่าวไก่ไปเบิ่งข้างในบ่าวไก่ว่าจะยาวไปสุดบ่องไหน
แม่นๆครับไปอยากเห็นอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วอยากเห็นแห้งแล้วว่าถนนหนทางนี่มันสิยาวเหยียดไปถึงไสพี่น้องเอ้ยนี่จักเขาเอิ้นถนนอิหยังน่ะพี่น้องครับ
ปะ ถนนทางหลวงชนบท
โอ้ถนนทางหลวงชนบทเนาะครับเนาะจักสิมุ่งหน้าไปฮอดไสพี่น้องโอ
ไป้
ย
เดินทางต่อเลยกันแล้วกันบ่าวไก่
โอ้โหพี่น้องเอ้ย ปลาตัวอันนี้ตกกกระเดาได้นี่
มีบรรยากาศของกกสะเดาพี่น้องเอ้ยต้นสะเดาที่เป็นบรรยากาศแบบว่า
ข้างทาง กกสะเดา
<laughs> บ้านๆอีที่บ่าวไก่เป็นแบบ
บ้านนี้แม่
บ้านนอกชนบทของไทยในพื้นที่
คล้ายๆคือกับบ้านบ่ไกลเด้ แต่ว่าต่างกันอยู่ถนนต่างกันแต่ถนนแต่ก็ความเจริญความก้าวหน้าในการเฮ็ดเกษตรเฮ็ดอิหยังครับเพิ่นสิมีรถไถใหญ่เลย
กกไม้ก็เลี้ยงไป
แม่นบ้าน
อ๋อ
ตามทางเนาะลูกเนาะ
บ่ไกลสิเป็นรถไถเดินตามจังซี่นะจะบ่ค่อยมีจะบ่ค่อยหลายคือประเทศไทย
คักอะเลย มีกกผักกระเดาแล้วก็มีกกดอกหยัง
นี่ครับคือบรรยากาศคือบ้านบ่ไกล
ดอกแค
ต่างกันแค่
ดอกแคป่า
ถนนหนทางที่มีความเจริญกว่า ครับ โอ้ยครับ โอ้ยอย่าของแห้งดิ
บ่าวไก่กะบุญมีสีขึ้นเนาะลูกเนาะเราได้ไปเห็นเนาะ
โอ
บ่าวไก่กับบ่าว้โบแม่บ่าวไก่กับบ่าวโบ
ยประทับใจหลายดิบ่ไกลประทับใจหลายครั้งแรกของชีวิตที่ได้มา สัมผัสได้มาเห็นด้วยตัวเองครับ โอ้โหพี่น้องครับเส้นนั้นจะเป็นคอนกรีตได้เส้นนั้นโอ้
เดี๋ยวไปเบิ่งคอนกรีตไป
แม่นๆๆโอ้พี่น้อง
งามอันนี้มี
เขามาดึกปานนี้ก็ยังมีทางคอนกรีตอยู่ติ โอ้บ่ไกลสะดุดตาทางข้างๆอะ สิเป็นคอนกรีตโอ้สวยงามอีหลีพี่น้องครับ
ยาวไกลจะไปทะลุไสบ่าวไก่เอ้ย
แม่นครับ
บ่าวไก่ไปเบิ่งถนนคอนกรีตเนาะบ่าวไก่เนาะไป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 
โอ้โหพี่น้องนี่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 บ่ไกลสะดุดตาตัวนี้ครับ นี่ทางไปหน้าจะได้นี่ปูคอนกรีตนี่พี่น้อง
ป๊า
ปาดโทพี่น้องเอ้ยนี่
อยากไปเด้เนาะ
ปูคอนกรีตอย่างดีอย่างหนาเลยครับอยู่ประมาณ20เซนประมาณครับ โอ้โห
เห็นบ่เห็นบ่ทางปูคอนกรีต
ปางปูคอนกรีต
บ่มีนี่คือสิบ่ได้ทางคอนกรีต
พี่น้องครับ
สุดยอดบ่าวไก่ทางปูคอนกรีตบ่าวไก่เอ๋ย
ทางปูคอนกรีตไปหน้าพี่น้อง
ที่ว่าโบไทยคลิปวิดีโอให้เบิ่งก็ถือว่าเป็นภาพเหตุการณ์จริงได้อบ่าวไก่
แม่นแม่นภาพเหตุการณ์จริงครับ
เพราะว่าบาวโบเองก็ได้เห็นก็ได้สัมผัสแล้วก็อยากเอาภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้เห็นนำว่านี่คือทางไปหน้าอีหลีทางไปหน้าของเมืองไทยเพิ่นปูด้วยคอนกรีตบ่ปูคอนกรีตก็ราดยางที่บางไกลนี่คือพื้นที่นครราชสีมานี่บางไกล
อยู่ในเขตพื้นที่นครราชสีมาป่ะนี่
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเขาหลุดออกจากขอนแก่นมาเลยเนาะเขามาจากขอนแก่นแล้ว
นี่คือทุ่งนานี่นี่บางไกล
ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย โอ้โห
นี่แหละคือทุ่งนาพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่คือทุ่งนาในพื้นที่ของประเทศไทยบาโบได้มายืนได้มาสัมผัสบนพื้นแผ่นดินแห่งนี้พี่น้อง <laughs> นี่แหละคือทุ่งนาที่บาโบได้เห็นที่บาโบได้สัมผัสเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะปาดอ่อนซ้อนหลายพื้นแผ่นดินทุ่งนาพื้นแผ่นดินทองคำทำมาหากินนี่แหละคือแผ่นดินทองคำที่พ่อแม่มอบให้พี่น้องเอ๋ยฟังนี่ก็งาม โอ้โหนะอันนี้คือพื้นที่ท้องนาอีหลีเดี๋ยวบาโบจะออกไปพาท่านผู้ชมไปเบิ่งถนนคอนกรีตที่บาโบได้ทายว่ามาทงไห้มาทงนาอีหลีพี่น้องเอ๋ย
แม่
ถามว่าเสือกับไปน้ำบาโบกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะไป เป็นจังไดบ่าวไก่
โอ้โหบ่โบสุดยอดเลยบ่โบเอ้ยตะลึงเลยครับ บ่น่าเชื่อได้ว่าสิเป็นความจริงบ่น่าเชื่อว่า สิมาเห็นกับตาเจ้าของครับบ่โบ โอ้มีโอกาสครั้งแรกเลยครับครั้งแรกโอ้ได้มา
อันนี้คือทงหน้าเด้บ่าวไก่
แม่นทุ่งนาบ้านเพิ่นก็ย้อยใหญ่พี่น้อง
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางคอนกรีตกัน
ครับครับไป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 
จากพื้นที่ทงไห้ทงหน้าบ่าวไก่เอ๋ย ข้างหน้าเป็นถนนคอนกรีต นี่คือถนนคอนกรีตของเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อทางไปไฮไปหน้าของประเทศไทยเชื่อมต่อไปยังทางหลวงชนบทของประเทศไทย จากถนนคอนกรีตแห่งนี้เดี๋ยวบาโบจะแล่นขึ้นไปพี่น้องเอ๋ยแล่นขึ้นไปบนทางหลวงนะพี่น้องทางหลวงชนบทของประเทศไทย อันนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาพี่น้องตำบลในเมือง
ตำบลในเมืองอำเภอเมือง
พี่น้องเอ๋ย
นครราชสีมาเนาะ
ไปต่อพี่น้องไปต่อไปต่อพี่น้องไปต่อ <laughs> ไปต่อพี่น้องเอ๋ยไปต่อพี่น้องเอ๋ยนี่แหละคือถนนคอนกรีต นะท่านผู้ชมนะ
ทันสมัยคู่กับธรรมศาสตร์เนาะ
เฮ็ดควบคู่กับทุ่งไร่ทุ่งนา
แม่นแม่นแม่น
พี่น้องชาวไร่ชาวนาคือสิมักหลายว่า
แม่นไปได้สะดวกสบายเนาะ
ไปได้สะดวกสบายขนสินค้าเอ้ยขนพืชพันธุ์ธัญญาหาร
เวลาเก็บเกี่ยวแล้วเวลาเก็บเกี่ยวเขาเวลาเก็บเกี่ยวเขาแล้วก็เวลาขนย้ายมันง่ายว่าสะดวกสบายดีพี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้องเอ๋ยออกมาแล้วออกมาแล้วโอ
สะอาดงามตาพร้อมครับบ่ได้มีขยะขยะด้วยนะพี่น้องโอ้
้
ถุงกระตอกพลาสติกก็บ่มี
สุดยอดปานใดพี่น้องสุดยอดปานใด
ตายตายแนวนี้
เดี๋ยวบาโบส
โอ้บ่ไกลอิสาคนไทยเด้บัดนี้ อิสาคนไทยว่าคือได้ถนนดีปานนี้วะโอ้
เดี๋ยวบาโบสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งด้านนอกกันแล้วกันพี่น้องว่า มันแม่นหรือบ่แม่น พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่คือทาง จากไฮ่จากนามาแล้วบาโบจะพาท่านผู้ชมออกไปเบิ่งเส้นทางที่จะทะลุไป ถนนมิตรภาพถนนใหญ่ของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อว่า โอ้โหเมืองไทยเป็นสร้างถนนในหมู่บ้านสร้างถนนชนบทของประเทศไทย แบบลาดยางอย่างดีเส้นแบ่งจราจรชัดเจนพี่น้องมีลายทางชัดเจนปูลาดยาง อย่างงามบ่ลาดยางกับคอนกรีตบ่คอนกรีตกับลาดยางนี่แหละถนนของทางหลวงประเทศไทย
แม่น สิบ่เห็นเลยเนาะสิบ่เห็นแบบทางแบบอะไรเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย บาโบมากหลายบาโบอ่อนซ่อนหลายพี่น้อง เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวบาโบจะพาเบาไก่ลงไปสัมผัสกับถนนแบบ
เต็มรูปแบบ
ตัวเป็นๆ
เต็มรูปแบบเนาะตัวเป็นๆเลย
<laughs> เต็มรูปแบบเลยนะเอาพาเบาไก่เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ไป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 อยากลงไปเบิ่งหน่อยพี่น้อง อยากลงไปสัมผัสแล้ว
ฝั่งด้านนอกก็เป็นถนนมิตรภาพเด้อพี่น้องเด้อจากป้ายบอกทางที่บาบูทายพี่น้องเบิ่ง ภาพอาจจะย้อนแสง มาฝั่งนี้บ่าวไก่
ตัวโบโบคือสุดยอดอลังการเนี่ยโบโบ
นี่คือทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อทางหลวงชนบทพี่น้อง <laughs>
มีเสาหลักคักแน่เนาะครับเพิ่นจะเขียนว่าจะได้เนาะครับบ้านแฮดมันแฮดโอ้ครับ
เป็นทางเข้าไปบ้านสะแทดบ่าวไก่เอ๋ย
บ้านสะแทดเนาะ
แม่น
บ้านสะแทดบ่
อันนี้คือทางหลวงชนบทของประเทศไทยเรียกบ่าวไก่
โอ้โห
ไปทงไฮไปทงหน้า ได้เห็นสัมผัสได้เห็นสัมผัสแล้วเป็นแนวใด
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจยินดี อิจฉา
<laughs> เอาล่ะพี่น้องซ้ำนี่แหละที่บาบูพาบาไก่มารับชมมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบาบูเองก็สิขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้พี่น้องก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจไปสนับสนุนบาไก่ทางช่อง
เบาไก่ผ้าทำแสบนัวเด้อพี่น้องเด้อ
กดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บาไก่และบาบูสนับสนุนบาบูโดยการกดขามโฆษณาเพื่อจะมีปัจจัยหรือว่าทุนในการเดินทางนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับสบายดี
สวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย
เอา ฝากบาไก่นะ สบายดีพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย งาม
ก็ได้จบไปแล้วนะพี่น้องเป็นจั่งใดแหน่ม่วนบ่แม่รู้สึกจั่งใดที่เห็นทางไปนาของทางฝั่งประเทศไทย
รู้สึกว่าตื่นเต้นเป็นตาอยากได้
ครั้งแรกของแม่เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ครั้งแรกของแม่เลยก็บ่เคยเห็นมาก่อนแบบนี้มันสดสวยงดงามขนาดนี้
แม่น
ถ้าว่าทางไปนาเราแบบนี้แม่ก็อยากไปคุมื้อแหละมันสะดวกเดะ
<laughs> ย้านเที่ยวไปนาจนทางเป็นฮ่องพู้นแหละพี่น้อง
<laughs>
<laughs> แบบว่าสวยสดงดงามแบบใส่อ่องเลยนะแม่เนาะแบบเอี่ยมๆเลยพี่น้อง
แม่นแบบอิสังก็มีเนาะแบบดอกแคก็มีผักกะเดาก็มีเนาะ
แม่นธรรมชาติ
ทางก็งามดอกอันน่ะกกไม้ก็เลียนๆไป
แบบว่าเป็นความทันสมัยบวกกับ
แม่น
ธรรมชาติเนาะ
แม่น
แบบว่าคักพี่น้องสาวภูผามักแบบนี้ค่ะ
คักงาม อืม
สุดยอดเลยพี่น้อง
มาเทหยังสิหยังคอนเกตบ่หรือแม่นหยังแม่เว้าบ่เป็น <laughs>
คอนกรีตคอนกรีต <laughs> อยากให้ทางไปนาเราเป็นจั่งซี้เด้
แม่น
เนาะพี่น้องเนาะอยากให้บ้านเราเป็นจั่งซี้
อืม อืมสิเทอยู่หมดมื้อหมดเว็นนี่แหละมันม่วนเดะ <laughs>
อยากให้ทางไปนาบ้านเราเป็นคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสาวภูผาก็หวังว่าไวๆนี้เนาะประเทศเราก็จะมีการพัฒนาคือจั่งประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ยังมีความหวังเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะภูมิใจนำเสนออีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ท่านผู้ชมได้มารับชมเบิ่งความเจริญของทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะผ่านช่องของบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งสาวภูผาเองก็เป็นพี่เป็น FC ของบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะติดตามอ้ายเพิ่นมาแต่โดนแหละพี่น้องเพิ่นก็มักถ่ายทำคลิปถนนหนทางให้พวกเราได้รับชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามรับชมในคลิปหน้าว่าพวกเราจะนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆอิหยังมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเนาะสำหรับมื้อนี้สาวภูผาและคุณแม่สิได้ขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ี